สวัสดีค่ะ แฟนเพจทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักกีฬาของเราทุกท่านเช่นกันนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งวันค่ะ ในท่าออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายทุกวันช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ สุขภาพดี โอ้โห ไปไป เตะไป ข้างมา สวยพี่โชค เฮ้ยพี่ทินขึ้นมา นั่นละข้างเปิด อีกไฟหนึ่งเปิดเลยศอกพี่กิตสวยๆไปละแปรมาไหลไป แปรไปแล้วข้างมาสวยๆ มองไว้เตะมา สวยฮ่าฮ่า สวยพี่ เฮ้ย ดงดง เบาเบา ปิวแล้วล่องไปแล้วหาเท้าใครพี่โชค บึกษาต่อพี่กฤษเลี้ยงไว้จัดไป สวย สวยสวยไม่ธรรมดา อ้าวโห พี่ยุทธนี่ไม่ธรรมดา ปิวละล่องเข้าป่าไปแล้วค่ะคุณพี่แต่สวยนะคะท่าเตะไม่ธรรมดา สวย โอ้ยยังอยู่เปิดสารต่อไป ตามด้วยพี่กิตติดใส่อีกดอกหนึ่ง จัดไป หนึ่งดอกสองดอก ไปแล้ว หนึ่งโดง พิวพิวปิวละล่องไปแล้ว
ผมบอกสองดอก
สวย จัดไป
สองดอกไม่กินหมูกระดิ
ตันนะ จัดไปสวยค่ะคุณพี่ค่ะโอ้โห ไวพี่กิตก็ไม่ธรรมดา เข้าไวเท้าไวนะคะคุณเพ่ จัดไปหก ข้าง
ดูนี่แก
สวยนะพี่จ้า สวยนะ มันก็สิว่าเว้ยงามคัก
เฮ้ยโอ้โหใกล้ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้โหก็สวยอวกาศคุณมาเน็ตโอ้โห ยิงผิดทิศทางเรื่อยเลยไม่ไหวไปตกเซเว่น แกยิงไปตกเซเว่นจ้ะ
หลบให้ดีนะระวังเขายิงมาตก ลานตะกร้อนะพี่
แล้วพอลูกไปหลัง
สวย
เฮ้ยเอา เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เบาป๋าเบา โอ้โห
ว่าแล้ว
ไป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 
แต่วะไป
ไม่น่าจะมาในวันนี้
เข้าหลังเท้าลูกมันก็ไปไกล
โอ้ยยิงยัดอย่างเดียวเลยไม่ไหวอ่ะ
คุณมาเน็ตนะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอเคจ้ะ
มา
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้เต็มข้อเลย
โอ้
โอ้
ลูกเมื่อกี้เต็มข้อเลย
เหนือสักหน่อย ผมไม่เห็นว่าอะไรเลย ผมไม่เคยว่าอะไรกันเลยนะ
มึงจะไปว่าอะไรแกได้อ่ะ ล้างข้างเกง
มันหมดคำว่าแล้วไม่รู้จะทำอะไร
ไม่รู้จะว่าอะไร
มันไม่มีคำไม่รู้จะทำสรรหาอะไรมาว่าแกแล้ว
ไม่ผมกลัว
หมดคำที่ว่าแล้ว
กลัวเหมือนอาจารย์เสรีอาจารย์เสรีว่าแกเมื่อวานแกเตะอัดปากอาจารย์เสรี ปากแตกเลย
ปากแตกเลยเลือดไหลซิบๆเลย
โอ้โหโหดนั่นเลยเหรอ
ไม่ใช่ว่า อาจารย์เสรีว่าแกนะมึงเล่นดีกับกูอ่ะ
ทุกอย่าง
เลยกล่าวว่าเสรีเลิกเลยไง
คู่นี้เขามีปัญหากันมาตั้งหลายครั้งแล้ว
อาจารย์เสรีก็
แต่แข้งแต่
สู้หายเลย
ขากันมาตั้งนานแล้ว
เหนื่อยกับคุณนั่นแหละ คนก็ไม่มีเหนื่อยหรอก
โอ้โหพุ่ง นี่พี่ สวย
เป็นที่บวกอย่างเดียว
สวย เนี่ย ไปได้
หยอดเนี้ย
อะไร
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ โอ้ เหยียบหน้าเน็ตเลย
ไป
โจ
อ่ะ โอ้ ผมอุตส่าห์ให้เนี่ย
เออ
ไม่รู้เรื่อง เนี่ยผมพูดคำเดียวนะ
ผมว่าลมหนาวมานะ
ผมเพิ่งพูดคำเดียวนะ
ฮะ
ลมหนาวมา
ลมหนาวนะ
ลมเริ่มมาแล้ว
เออผมว่า
เฮ้ย
โอ้
ดูปีนี้น่าจะไม่มีน้ำแล้วมั้ง
เอาไปละ
ส่งโรงพยาบาล
ได้ดีพี่เหลียว ไปวิ่งไป
เฮ้ย
เอาวิ่งวิ่ง
เฮ้ย แกจะเตี้ยลงเตี้ยลงเอ้ย เป็นการประท้วงครับ
หาเรื่องนักหาเรื่องนัก หาเรื่องนัก
เป็นการประท้วงครับติดไมค์
เอาเราเล่นเลยตั้งใจเล่นเลยสบายสบายไม่มีแกแกไม่อยู่แล้ว
เย้
ปล่อยเขาดวลนะปล่อย PM 27เราคือต่อสู้กับอากาศยาน
เป๊ะ
เนี่ยพอแกไม่อยู่แล้วเขาเล่นดีกันหมดเลย
เป๊ะ
ตกลง
ว้า
แกได้หัวเราะจังหวะพอดีเลย ตอนสวยๆแกไม่มา เฮ้ยโอ้โห
เอาไหม
โอ้ยปั่นหน้า ด้วย มีหลวงพ่อช่วยปั่นให้นะเนี่ย วันทั้งปากทั้งจมูกเลย เฮ้ย
มา มา โอ้โห ถ่ายไว้อยู่นะถ่ายไว้อยู่นะ มา ผมก็ไม่รู้จะให้ใครแล้วไม่มีใครจะให้ได้ด้วย
ลูกแรกแล้วสวยเลยลูกจบนี่โอ้
โอ้โห ล้างล้าง
เฮ้ยโอ้
ไม่ทันได้ดูไม่ทันได้ดู เบิดคำที่ว่าวแล้ว
โอ้โหยังไงอะ ไกลจัง
หล่อทั้งสนามเลยพี่โชคธรรมดา
โอ้โหไม่ทันแล้วไป โอ้ไม่ขึ้นอีก มาดิ
เร็ว
เออนั่นแหละ
ว่าเขาเร็วอ่ะตัวเองอ่ะไปเก็บเร็วๆ ไหวไหมครับลูกนี้
เอ้ยทำไมติดแขนมาอยู่
ข้างมา ข้างที่
โอ้
กลัวไปโดนก้านคอเลยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห โอ้โห แกบอกไม่คณามือแกหรอก มีแกบอกมีก็เปล่าแกบอกมีก็เปล่า
ไม่เกิน3 ลูกหรอกให้เตะเลย
โอ้โหช่วย
ดูเขาเล่น ดูเขาเล่นกันเนี่ยป๋า เอา โอ้
อ้าว
เล่นไปเลย
อันนี้ข้างเหมือนกันแต่ข้างเตียง
เหลือแล้วมา
นี่ก็ข้างเตียง ข้างห้องน้ำ
เฮ้ยโอ้โหเล่นข้างไม่มีใครเขาว่าเลย
ผมว่าเมื่อกี้ผมว่าอยู่
ลูกไม่เคยเล่นไม่มีเสียไม่มีใครเขาว่าหรอก ไอ้ลูกเล่นประจำแล้วยังเล่นเสียเลย
อ่ะ
อ๋อได้แล้วเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย
ไม่ช่วยไม่ช่วย
เอาพี่ นั่นน่ะ
อ้าวยังไม่มาอีก ไม่
เฮ้ย
ว้านั่นแหละ
เออมันเล่นได้มันไม่เล่น
ว้าว
ลูกเล่นได้ก็เล่นลูกมาข้างก็เล่นข้าง
ไอ้ยะหมูหมูนะ กูเบื่อจริง
โคตรเทียนหมูหมู
เอา
นี่
เอา
แกก็เล่นได้ไม่ใช่แกเล่นไม่ได้ แกไม่เล่นแล้วเมื่อไหร่จะได้อะ
โคตรเซียนหมูหมู อะจบ เล่นไป
โอ้โหบอกมันนี่ก็ลงเลย
เอาไป
เล่นเอาพี่โชคเล่นไม่ออกเลยไม่ออกเลย เจอป๋า
สวยลูกนี้โอ้โห
ได้ได้ได้
สวย
นี่เอามาตั้ง20 คลิปดู
โอ้
มีลมมีลมอย่างนี้
โอ้ข้าง โอ้โห ลูกนี้
โอ้จะใส่ห่วงแล้วเว้ยโอ้โห โอ้จะใส่ห่วงแล้วเว้ยโอ้ทำไมเป็นเร็วงี้วะ
เขาใส่ข้างห่วง
โอ้จะเป็นเร็วนะ คนมีพรสวรรค์
ไม่เหมือนคนมีพวงสวรรค์อย่างเดียว
ระวังลื่นระวังลื่น
เข้าห่วงก่อนค่อยออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องให้เข้าบ่วงแล้วก่อน
ยากอะไร
นี่เดี๋ยวดูพี่พิมพ์ ไปอยู่สำนักน้อง เฮ้ย
เขาไม่พี่โชคมาแต่ไม่ไหวเลยเนี่ยผม เดี๋ยวไปร้องเพลงแล้วในสิ้นเดือนเนี้ย
กูบอกไปนั่งตรงนั้นไป
ที่เก่าเลย
เร็วเหลือเกิน
ขวางทางปืน
มันจะขวางกูทำไมวะ
โอ้โห
เอาห่วงเลยห่วง
วงแค่ผ่านวิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็รับลำบากที่ว่ากระโดดไป
เตี้ยมันก็ว่ากู โด่งมันก็ว่ากู ไม่โด่งมันก็ว่ากู กูไม่รู้จะเล่นยังไงละ
ความหวัง
พอกูเตะเตี้ยมันก็ว่ากู
เตี้ยบอก เตะโด่งๆให้เขารับหน่อย
เนี่ยขนาดเนี้ยกำลังดีเนี่ย
มา
อย่างนี้ก็เตี้ยไป สวย
ก็กินเลย ไม่จะไปยอม ว่า
เก็บไหนเว้ย เบาแล้วพี่กิ๊ก
อ่ะพี่ปิ้วมาแล้วจ้ะพี่ปิ้ว
สวย จัดไปโอ้โหนั่นแหละจัดไป
ไปได้
นั่นแหละโอ้โหออกแล้วนะคะ ไปไป เอ๊ะไป สวย โห พี่
ไป ไปได้
สวย
โอ้โหไปไหนป๋า เฮ้ย
สวยได้ไหม สวยไหมปึ๊ด โอเคโอ้โหไม่ธรรมดา เอาข้างไป
หลังมา
โชคโอ้โหสวยด้วย
เอาข่าวเลย
หลังไปเรื่อยนะหลังไปเรื่อยนะ
เฮ้ยแน่นอน แน่นอน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหลัง
โอ้ยเบาไป โอ้ยแรงไป
เฮ้ยโอ้โห
ไปไม่ได้